สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MOMIN Channel สวัสดีครับ ผมชื่อจิ๋วนะครับ และนี่คือน้องสีฝนนะครับ ผมคือหนูตะเภานะครับ น่ารักไหมครับ ใครว่าผมน่ารักกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ประวัติความเป็นมาของน้อง หนูตะเภาเปลี่ยนสถานะจากสัตว์ป่ามาเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อใช้รับประทานของชาวอินคา เมื่อ 9,000 ถึง 3,000 ปีก่อนคริสตศักราช
โหดร้ายจังเลยนะคะเนี่ย
จากนั้นหนูตะเภาถูกนำเข้าไปยังยุโรปโดยชาวสเปนและชาวดัตช์เมื่อกว่า 300 ปีแล้ว
แล้วจากนั้นมาหนูตะเภาก็ถูกกลายเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะคะ